แพยนต์นะครับ ตรง ท่าแพกาญจนบุรี ตรงแม่น้ำแควนะครับ ตอนนี้ป๋าจอร์จอินดี้ รีไวท์แพยนต์ตอนนี้ออกจากท่าแล้วลำใหญ่หรือเปล่าเรามาดูกันนะฮะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึง โอเค เขาจะมีเรือ ยนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จะลาก แพ เรือลำเล็ก แรงขนาดไหนดูนะ ลากแพลำเบลเลอร์เลยเนี่ย น้ำหนักนะไม่รู้หลายตันอยู่นะเนี่ย กลางคืนอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรามอง แพยนต์นี่ลำนี้แพยนต์อ่ะซูมนิดนึง โอเคนี่แพยนต์นะฮะ โอเคลากแพ โอ้แสงไฟ แพนี้2 ชั้นเลยเนี่ย โอ้โหแรงขนาดนี้เลยเนี่ย เหลือเชื่อเนี่ยสำหรับส่วนตัวเนี่ยมัน แพมันใหญ่มากนะและเรือลำเล็กนิดเดียวเนี่ยมันลากขนาดนี้เลยเนี่ย โอเคมันแจ๋วจริงๆครับผมนี่เป็นครั้งแรกมาเห็น story นี่ก็ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นหน่อยนะครับ โดยป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้อยู่ที่ ท่าแพกาญจนบุรีที่นักท่องเที่ยวมา ล่องแพกันตรงนี้แหละฮะอันนี้บรรยากาศกลางคืนนะครับ โอเคแล้วเรานั่งที่ร้านอยู่ติดกับแพเลยนะฮะ นั่งอยู่ที่ร้านอยู่ติดกับแพเลยนะฮะ อ่ะมุมของร้านหน่อย โอเค story ใช้ได้เลยนะฮะบรรยากาศ แจ๋ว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  ซูม ภาพอาจจะแตกนิดนึง โอเค story ของป๋าจอร์จอินดี้นะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ตรงท่าแพ นะครับเป็น story เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามป๋าจอร์จอินดี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ